เอาละครับผมสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับผมเข้าสู่เกม Yooka-Laylee นะครับผมเลลีใช่ไหมประมาณนี้ครับ สวัสดีครับผมท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมก็มีเกมน่าเล่นเกมหนึ่งมาเล่นนะครับผมนั่นก็คือเกม Yooka-Laylee นะครับผม ก็ไม่รู้ว่ามันเรียกถูกไหมแต่ว่าโอเคเรามาลองเล่นกันดีกว่านะครับ ตัวเกมนะเป็นเกมแจกฟรีจากทาง Epic Game นะเมื่อไม่นานมานี้นะครับผม นะครับผมเดี๋ยวเราลองเล่นดูเลย ปึ๊บกดไปนะครับผม มี choice ให้เลือกเหรอเนี่ยAdventure แล้วก็เลือก Space Bar ใช่ไหม ตัวนี้น่าจะเป็นตัวละครหลักของเรานะครับผมน่าจะเป็นชื่อโยก้านะครับผม โอเคแล้วก็กด เลือกไปเลย ลองดูถ้ามัน work ก็ดี <laughs> มาแล้วนะครับผมมาแล้ว จากการคาดเดาแล้วน่าจะเป็นเกมแนวแบบผ่านด่านนะ กด V เพื่อสคริปต์ไป <laughs> เอาเลยครับผมเราก็มาอยู่ในตัวเกมเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ใช้เมาส์เลื่อนซ้ายขวา เดินซ้ายเดินขวาเอ้ยน่ารัก <laughs> โดดได้นะครับผม ยังไงต่อเนี่ย มับมับเลย โอ้โห เฮ้ยได้นะได้นะ อันนี้มี ทั้งสี <laughs> ขึ้นไหมอุ้ยสไลด์อุ้ย ยังไม่รู้เลยว่าปุ่มไหนทำอะไรได้บ้างมีนี้ แลบลิ้นกด C แลบลิ้นเหรอ อ๋อเดี๋ยวแป๊บนึง ลงน้ำได้ไหม ลงได้ครับผม ตรงนี้มีกล่องสมบัตินะ ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้นะครับผมขึ้นไปทางข้างบนนี่แหละแล้วก็เกิด โอเคคราวนี้เมื่อเรารู้วิธีการตีแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะ ไล่เก็บพวกกล่องสมบัติให้หมดนะ วิธีการตีนะมันก็ดูใจง่ายนะตอนแรกทำไมเราตีไม่ได้วะงงมากเลย รู้ไหมว่าผมให้ความรู้สึกเหมือนอะไร ความรู้สึกตอนนี้ผมเหมือนกับผมเล่นเกมไอ้ Crash นะครับผมจำได้ไหมใครรู้จักไหมครับผมไอ้ตัวจิ้งจอกสีส้มนะครับผม ไอ้ตัวนั้นแหละเนี่ยมันจะชอบหมุนหมุนอย่างเงี้ยหมุนหมุนอย่างเงี้ยเลยนะครับผม ข้างบนมีสมบัติด้วยนะ นี่ปั๊บนี่เข้าไปครับผม เยอะเยอะเยอะ โอ้โห มา นี่เข้าได้ไหมเข้าได้ไหมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ หมดแล้วหมดมุกแล้ว กระโดดได้ double jump ด้วยนะ โอ้โหโอ้โหเล่นเป็นแล้วมันสนุกอย่างนี้นี่เอง <laughs> เอียมีไหมอุ้ย อ๋อต้องเก็บขนนกให้เขาใช่ไหมครับ ต่อไปไปหางูป่ะหางูไหม น่าจะใช่ละน่าจะใช่ นี่มีอยู่กล่องหนึ่งตัวนี้นะตรงนี้แหละเอา มาร์คเข้าให้ ว่ายังไงลูกพี่เข้าได้ป่ะ ย่อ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  ขอบคุณครับเปิดได้แล้วไปเลยลีแล้วเปิดทางได้แล้วครับผม เปิดทางเราก็ดูซ้ายดูขวาแล้วมีอะไรบ้าง มันเป็นเกมแนวผ่านด่านผ่านด่านโอ้ตก เดี๋ยวไม่รู้นะ อะไรคืออ่ะเฮ้ยข้างล่างนี้น่าจะลงไปไม่ได้นะครับผมข้างล่างนี่น่าจะลงไปไม่ได้งั้นเราไม่ไปดีกว่านะครับ ตืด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  มันมีทางตรงนี้กระโดดข้ามไป ข้างหน้ามันจะเป็นอะไรสักอย่างอะแต่ผมไปเส้นนี้ก่อนดีกว่าเส้นนี้ใกล้นี้ครับดูแล้วดูดีกว่า มันขึ้นไม่ได้ เอาทางนี้ทางนี้ครับผมเดี๋ยวเราโดดไปนะครับผมมันจะมี ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ มุมกล้องไม่ผ่านมุมกล้องไม่ผ่าน นี่ โอเค อุ้ยเราต้องรอเนี่ยใช่ไหม ก้ม เอ๊ะนั่นแหละก้มไป เฮ้ยตรงนี้มีน้ำครับผมลงได้ไหม ว่ายน้ำได้ครับผม ขึ้นได้ไหมขึ้นว่ายน้ำแล้วเราทางไหนอะ มันจะขึ้นได้ไหมThe water โอเคเข้าใจแล้วครับผม แล้วก็ Space Bar Control อ๋อดำน้ำครับผม โอเคเราดำน้ำลงไป ถ้ากด Space Bar มันจะขึ้นครับผม คราวนี้ก็กดขึ้นไปเลย เรียบร้อย ที่เดิมไหมเนี่ย ไม่น่าใช่นะ ไม่น่าใช่นะครับ มันไม่น่าจะเป็นที่เดิมนะเนี่ยอุ้ยตรงนี้มีคนด้วยเข้าไปได้ไหม อุ้ยได้อยู่นะได้ มันเหมือนมีอะไรสักอย่างตรงนี้ขึ้นไม่ได้นะเนี่ยนี่ขึ้นไม่ได้มันสไลด์ลงนะครับผมเรามีเส้นนี้เส้นเดียวครับผม กิ้งก่าน้อย คอยรัก โอเค เฮ้ย อ๋อเป็นเกมที่พูดง่ายครับแปลง่ายนะเนี่ย เฮ้ยชุบบ เอออิชบอตัวร้ายตัวร้ายฉันรู้ว่าพวกนายเป็นตัวร้ายอยู่แล้ว ตรงนั้นมันไม่ได้เฮ้ย ชิวฮ่าฮ่าชิวฮ่าฮ่าฮ่า มาเลย ทางนี้ไปตรงนี้มีประตูเฮ้ยมีกล้องวงจรด้วยเฮ้ยข้างบนข้างบน ข้างบนมีอะไรครับผม ข้างบนเป็นทางเชื่อมกับตรงเมื่อกี้แน่ๆครับผม ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาตรงนี้ก็ได้ครับ เฮ้ยกล้องวงจร ดร.กราฟกราฟกราฟ อ๋อเฮ้ยเฮ้ยอ๋อ อะไรครับเนี่ย อ๋ออีอ๋ออีอ๋ออ๋อ เฮ้ยประตูก็เปิดเหมือนเดิมครับผมมาเข้ามาเลย เอาจบไปแล้วนะ ปึ๊บเราเข้ามาหน้านี้ครับผม Ivory Tower ไอ้นี่เนี่ยพี่งู เกลียดกางเกงมันอะ อ๋อนี่ครับตัวร้ายของเราเฮ้ยข้างบนมีคัมภีร์อะ คัมภีร์อยู่หัว จะทำยังไงให้เราได้มา เอา กด V ข้ามไปได้ไหม มันมีอะไรให้ดูครับผมอ๋อมาตามเส้นนี้นะอย่าเพิ่งกด V นะเดี๋ยว เราขึ้นตรงนี้ใช่ไหมมันบอกว่าให้เราขึ้นตรงนี้มันจะมีทางเชื่อมแล้วเราก็มาตรงนี้กระโดดข้ามตรงนี้นะครับผม อุ้ยดีว่ะมาตรงนี้ขึ้นมาตรงนี้แล้วไปบนหัวได้เลย แจ่มจริงๆ เกมนี้ก็สนุกนะ ตอนแรกผมก็แบบ เฮ้ยเกมมันสนุกมันทำให้ผมนึกถึงเกมแบบเรแมนนะผมเรแมน3เฮ้ยตรงไหนนะเมื่อกี้ตรงนู้นใช่ไหมตรงนี้นะครับผม อุ้ยน่าเล่นนะ <laughs> น่าเล่น สนุกขึ้นมาเลยเฮ้ยตรงนี้ครับผมปั๊บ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 ว้าได้จุ๊บปูเลย อุ้ยโอ้ยอันนี้มันลงอันนี้มันลง มันแดงมันลงครับผมมันแดงมันลง เฮ้ยทางนู้นไปได้ไหมอ่ะ อันนี้ไปทำอะไรอ่ะ เอาไม่เอาดีกว่าครับคนละเส้นโอ้โห ผมเกลียดมุมกล้องมากเลย มุมกล้องมันทำให้ผมเวียนหัวนะ คงเล่นได้ไม่นานเท่าไหร่เฮ้ยบ้าชิบะเฮ้ยเฮ้ยตกใจหมด ตรงนี้ครับผมตรงนี้ เฮ้ยเดี๋ยวรอเขามาก่อนรอเขามาก่อนทางเดินทางนี้ เอามาสิครับมาสิครับพี่ครับ บ้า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  เกือบแล้วเกือบแล้ว นั่นแหละ เวลาโดดเราสังเกตแค่เงาอย่างเดียวครับผม โอ้โหโอ้โหโอ้โห แป๊บหนึ่งนะ นี่ไง อ้าวได้มาแล้วหนึ่งคัมภีร์ไบเบิลนะครับผม ได้เป็น เหมือน กระดาษเศษกระดาษนะครับ เกมนี้เหมาะให้เด็กน้อยเล่นมากเลย <laughs> มันเป็นเกมง่ายๆที่เข้าใจง่ายดีสอนด้วยวิธีไปวิธีมาโอ้สนุก เนี่ยหงอหยี เอาไงต่อครับลงสิครับคูเข้ามา อันนี้คืออะไร ตีไม่ได้อะ ทางนี้เราไปทางนู้นครับผมนี่ เฮ้ยทางนี้ไปไม่ได้เนี่ย โอ้เราต้องมาทางนี้ครับผมไปคุยกับพี่งูแล้วก็ มาเส้นนี้เหรอแต่เราจะไปยังไงอะ เขาบอกว่าเส้นทางที่เราต้องไปคือตรงนี้ขึ้นมาข้างบนนะครับผม เพื่อมาตรงจุดนี้นะครับ มีสมุดยักษ์อยู่ตรงนี้ เอาใหม่อีกทีดิเอาใหม่อีกทีดิพี่ ลองดู มันขึ้นไม่ได้ มันขึ้นไม่ได้นี่เราต้องกด เฮ้ย เฮ้ยมันเหมือนมันจะได้นะ อ๋ออ๋อเข้าใจแล้วโอ้โห กดโรลลิ่งมันจะกลิ้งนะครับผมกดกระโดดแล้วก็กดกลิ้งนะครับผม เข้าใจแล้วว่ะเข้าใจแล้วว่ะ งงตั้งนานเนี่ย นี่เอาเฮ้ยทำลายไม่ได้ เราต้อง นี่ไหม ไม่ใช่อ่ะ มันมีหินตรงนี้อ่ะ แล้วทำอะไรได้อ่ะ ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าเหมือนหินพวกนี้มันจะขึ้นไปได้ใช่ไหม เดี๋ยวนะขอดูหน่อยนะ มันก็ยังขึ้นไม่ได้อ่ะ ไม่ได้ครับผมไม่ได้ เดี๋ยวแป๊บนึงขอไปก่อน สไลเดอร์ โอ้โหโอ้โหโอ้โหมัน แป๊บนึงไป โอ้โหโอ้โห เราต้องกลิ้งเราต้องกลิ้ง <laughs> แล้วมันทำได้ไงวะ มันได้ไงวะ ทำได้โอ้ยจะสุดแล้วจะสุดแล้วอีกนิดนึง มันเป็นจังหวะมันเป็นจังหวะของเขามันเป็นจังหวะของเขาจริงๆคนนี้ <laughs> เฮ้ยหรือว่าเราแบบ เฮ้ยไม่ได้จังหวะมันไม่ได้จริงๆเลย เกือบสุดเกือบสุด ในเทคนิคการขึ้นแบบ แบบไหนดีอะแบบ โอ้โห เอางี้เอาขึ้นแบบนี้ ขึ้นแบบนี้ก็ไม่ได้เหรอ ขึ้นไม่ได้ ขึ้นไม่ได้ ขึ้นไม่ได้แล้ว ปวดแขนปวดแขนเลย มันยังชะลอไม่ได้อะมันชะลอไม่ได้เลย ดึงปั๊บดึงปั๊บ ดึงปั๊บ <laughs> ดึงปั๊บ ดึงปั๊บเฮ้ย นี่นึง มันต้องมีจังหวะมันสิมันต้องมีจังหวะมันต้องมีจังหวะมันต้องมีจังหวะแล้วนาทีนี้มันต้องมีจังหวะแล้ว <laughs> อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ยโอ้โหมันขึ้นยากเลยเหรอเนี่ย โอ้ขึ้นได้แล้วครับผมขึ้นมาได้แล้ว โอเค เราเดี๋ยวคัมภีร์พระไตรปิฎกตรงนี้เราต้องเป็นของเรานะผม อ้าว ยังไงครับเนี่ย เอ้ยตรงนี้มันมีที่ ให้เราทำไง กด space bar เพื่อ yes เราได้คัมภีร์มานะ เฮ้ย เอาว่ะ หุยโหฮิฮิฮ่าฮ่า ตรงนี้เราก็กด space bar มันก็ปุ๊บ อุ๊ย อะไรอ่ะ มาแล้วนะครับผมมาอีกที่หนึ่งครับผม มันพับเหรอ โบนัสหรือเปล่า อีกแล้วโอ้โหโคตรเซ็งเลย เดี๋ยว ขอขึ้นก่อนฮึบเพิ่ม สไลด์ลงมาโอ้โหเซ็ง เอานะครับผมเราจะต้องไปให้ได้นะครับผม เฮ้ย เอ้าไม่ได้อ่ะได้ขนนกอ่ะ โอ้มันเร็วจังเลยอ่ะ <laughs> เดี๋ยวหนึ่งขอเล็งเป้าหมายก่อนฮึบปึ๊บฮึบปึ๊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 บ เราต้องกดไปข้างหน้าครับผม กดไปข้างหน้า ยอมจริง ซ้อมก่อนซ้อมก่อน ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว <laughs> ไปแล้ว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 ไม่ได้แล้ว <laughs> ลูกพี่สไลด์อย่างเดียวเลยเหรอพี่แค่ตื้นๆก็สไลด์เหรอพี่ สไลด์อย่างเดียวเลยเหรอ งั้นออกไกลๆไกลๆดีกว่าไกลๆ เฮ้ยชิบะเฮ้ยชิบะเฮ้ย ชิบะเฮ้ยชิบะเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไม่ได้อีกแล้ว โคตรเกลียดนะอุ้ยอุ้ยอุ้ยโคตรไกล อุ้ยผีเสื้อ เนี่ยผีเสื้อ ได้ผีเสื้ออีกแล้วครับผมได้ผีเสื้ออีกแล้ว กินผีเสื้อไปอีกแล้วแล้วก็มีพลังขึ้นมีพลังเกิดขึ้นมีพลังเกิดขึ้น <laughs> มีพลังเกิดขึ้นโถ่เอ้ยมีพลังเกิดขึ้นแล้วเนี่ยไปแล้วเว้ย <laughs> สไลเดอร์โอ้โห เฮ้ยมันโดดไปก่อน มันไม่เบิ้ลให้อ่ะมันไม่เบิ้ลอ่ะเบิ้ลอีกทีนึงก็ได้ เฮ้ยไอ้จะเฮ้ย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  จะเฮ้ยจะเฮ้ยจะเฮ้ยเอาไอ้ลบ <laughs> ไม่สุด อีกแล้วครับท่าน นะครับ มานี่มานี่เลย เฮ้ยไปทางนี้ไปทางนี้ ไปครับผมไปไปไป เออนั่นแหละนั่นแหละ ทางนี้ ข้างๆ อย่าตกนะ ขึ้นไปเหรอ ตกครับผม เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอจบคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาเล่นกันทีหลังนะครับผมเดี๋ยวรอบหน้าค่อยมาเล่นใหม่นะครับผมขอบคุณครับ